อาจารย์ฟ้าครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐวุฒิ กิ่งตระการครับ ไลฟ์สไตล์เหรอครับ ก็ส่วนใหญ่แล้ว ชอบดูหนังฟังเพลงนะครับ มันเหมือนเป็นการพักผ่อนและอีกอย่างหนึ่ง ในขณะเดียวกันที่เราพักผ่อนดูหนังฟังเพลงเนี่ย มันก็ช่วยในเรื่องของการเปิด โลกทัศน์ เปิดมุมมองใหม่ๆ เพื่อที่จะเอามาทำงานออกแบบของเราได้อีกด้วย จริงๆพูดถึงความถนัดก็ ถนัดในเรื่องของการ สร้าง แนวคิด process กระบวนการ แนวคิดต่างๆ ที่จะนำไปสู่งานออกแบบนะครับคือจริงๆเป็นคนมีความสนใจเรื่องเรื่องเรื่องเหล่านี้นะครับ องค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาไทยเนี่ย มันมีความน่าสนใจตรงที่เราสามารถที่จะเอาไปต่อยอดสร้างกระบวนการแนวความคิดในการออกแบบ เพื่อให้เกิดความร่วมสมัยได้ และอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถ สร้าง ให้เกิดอัตลักษณ์ของความเป็นไทยได้ ในคณะสถาปัตย์นะครับ ก็อยากจะนำเสนอนะครับ พื้นที่ที่น่าสนใจ คือคือพื้นที่ของ Student Lounge นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่นักศึกษาทุกคนทุกชั้นปี ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นสถาปัตย์หรืออินทีเรียนะครับ ก็จะมาใช้พื้นที่นี้สำหรับ มา relax พักผ่อนหรือมาเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจ หรือได้เข้ามาเรียนแล้วนี่อาจารย์ขอแนะนำพื้นที่นี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOA Family ครับ